ผมทำงานศิลปะเนี่ย จะทำควบคู่กับการเปิดเพลงอยู่ตลอดเวลา มันดำเนินมาประมาณสัก 20 ปีละไองานศิลปะของผมเนี่ยมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับความรัก เหมือนกับผมกำลังสร้างวัตถุพยานทางด้านความรักอะไรจากความรู้สึกของตัวเองนะเป็นชิ้นหนึ่ง มีบทเพลงที่เปิดอยู่ในช่วงระหว่างการทำงานเนี่ยคลออยู่ตลอดเวลาไอ้เรื่องราวความรักในงาน painting ของผมเนี่ยมันดำเนินมายาวนานประมาณสัก 20 ปี ความจริง 20 ปีที่มันผ่านมาเนี่ยโฉมหน้าในงานผมเนี่ยมันเปลี่ยนไปตามช่วงเวลา หมายความว่ารูปแบบมันก็จะปรับเปลี่ยนไปตามช่วงเวลา แต่ตัวเนื้อหาหลักๆของมันเนี่ยยังเป็นเรื่องของความรักอยู่ มันก็เลยทำให้ผมอดคิดไม่ได้ว่า เอ๊ะ เราอยู่กับมันนานเกินไปไหม มันก็เลยทำให้ผมย้อนไปนึกถึงเหตุการณ์ครั้งหนึ่งในวงการดนตรี ประมาณปี 1976 ศิลปิน ระดับโลกที่ชื่อพอลแมคคาร์ทนีย์เป็น นักดนตรีเป็นมือเบสอยู่วง The Beatles เนี่ยเขายุบวงพอลแมคคาร์ทนีย์เนี่ยก็ดำเนินกิจกรรมทางดนตรีต่อ โดยก่อตั้งวงชื่อ Wings นักวิจารณ์บางกลุ่มเนี่ยบูลลี่พอลแมคคาร์ทนีย์ว่าดีแต่แต่งเพลงรักงี่เง่า Silly Love Song ใช้คำนี้เลย Silly Love Song คนระดับพอลแมคคาร์ทนีย์ ถูกนักวิจารณ์บางกลุ่มบูลลี่ขนาดนี้ คือถ้าเป็นในยุคสมัยปัจจุบันเนี่ยก็คงจะต้องมีการตั้งโต๊ะข่าวกันแน่ๆนะแถลงข่าวว่าอธิบายนู่นอธิบายนี้แต่ว่า เนื่องจากพอลแมคคาร์ทนีย์เป็นศิลปินระดับโลก วิธีการตอบโต้อธิบายเรื่องนี้ของเขาก็คือการใช้ผลงานศิลปะของเขาก็คือเสียงเพลงนั่นเองพอลแมคคาร์ทนีย์แต่งเพลงชื่อ Silly Love Song ขึ้นมานะครับในช่วงเวลานั้น นะครับเพื่ออธิบายทุกสิ่งทุกอย่าง หาว่าเขาดีแต่แต่ง Silly Love Song เขาก็เลยแต่งเพลง Silly Love Song ขึ้นมา โดยมีเนื้อหาประมาณว่าคุณคิดว่า คนเราในโลกเนี่ยมันเพียงพอกับบทเพลงรักแล้วหรือ นะคุณลองมองไปรอบๆสิมันเป็นอย่างนั้นหรือเปล่า คนอีกหลายคนที่กำลังต้องการจะรู้สึกกับโลกรู้สึกกับทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยด้วยความรักด้วยเพลงรัก มันผิดตรงไหนอะไรเนื้อหาของเขามันเป็นประมาณนี้ แล้วก็ไอ้ที่ผมชอบที่สุดก็คือท่อนสร้อยของมันท่อนแยกของมันครับอยากหาว่า Silly Love Song ใช่ไหมท่อนแยกของมันร้องคำว่า I love you I love you I love you ร้องอยู่ซ้ำๆซ้ำๆด้วยเมโลดี้ที่สวยงาม ผลของการตอบโต้ในครั้งนี้เพลง Silly Love Song เนี่ยขึ้นอันดับหนึ่งในช่วงเวลานั้นถึง 5 สัปดาห์ นะมันเป็นคำตอบในคำถามในคำบูลลี่อะไรต่างๆ ที่เกิดขึ้นในช่วงเวลานั้น ว่าวิธีของศิลปินเนี่ยเวลาที่เขาอยากจะอธิบายเรื่องบางอย่างเขาก็ใช้ผลงานของเขาอธิบาย วิธีการที่พอลแมคคาร์ทนีย์สร้างขึ้นมาเนี่ยผมพยายามคิดเข้าข้างตัวเอง นะว่าถ้าสมมุติว่าศิลปินเพลงเขาสามารถอธิบายสิ่งทุกอย่างที่เขาทำซ้ำๆซ้ำๆอย่างนี้ได้ ผมในฐานะคนเขียนรูปก็อยากจะอธิบายทุกสิ่งทุกอย่างที่ผมทำด้วยภาพเขียนครั้งนี้เหมือนกัน ก็คืออันนี้คือเจตจำนงที่ใช้ชื่อนิทรรศการเป็นลักษณะแบบนี้ แต่มันมีลักษณะเป็นแบบเย้าๆนะฮะชวนสนทนาไม่ได้มีลักษณะซีเรียสขึงขังจริงจังอะไร เรื่องราวความรักในผลงานของผมเนี่ยมันดำเนินมา 20 ปี มันมีหลายช่วงลักษณะของงาน ความรักของผมเนี่ยมันไม่ใช่ความรักแบบ กว้างๆแบบนั้น ความรักของผมเนี่ยเป็นความรักเหมือนกับที่เราฟังเพลง ความรักประเภทฉันรักเธอเธอรักฉันอะไรประเภทนั้นนะซึ่งมันไม่ค่อยมีใครเอาเรื่องชีวิตส่วนตัวตรงนี้มาเขียนเป็นภาพเท่าไหร่ ผมใช้เรื่องราวความรักเนี่ยมาเล่าเรื่องเนื่องจากว่าในช่วงหนึ่งของชีวิตเนี่ยมันมีปัญหา พยายามอยากจะถ่ายทอด ความรู้สึกข้างในสภาพความรู้สึกตรงนั้น แต่มันไม่สามารถถ่ายทอดออกเป็นภาษาได้ ภาษาพูดมันพูดไม่ได้ เพราะเราไม่ได้ทำงานศิลปะในแขนงประเภทไปเขียนหนังสือเป็นศาลาคนเศร้าอะไรประเภทนั้นให้คนเขาอ่าน แต่เราเป็นศิลปินเขียนรูป เราก็บรรยายทุกสิ่งทุกอย่างในความรู้สึกของเราเนี่ยออกมาเป็นภาษาภาพ มันก็จะมีตัวละครหลักๆ ที่จะใช้เล่าเรื่องก็คือเป็นตุ๊กตาเซรามิกสีขาวในช่วงแรก ๆ เป็นแมวเป็นผองเพื่อนของเขาเป็นเสือเป็นอะไรต่างๆนะครับ อยู่กับสระน้ำที่เราจินตนาการขึ้นมา เรื่องมันดำเนินมาสักพักหนึ่งก็เริ่มมีตัวละครผู้หญิงเป็นเซรามิกสีขาว แล้วก็เป็นจุดเริ่มต้นของภาพจำ ภาพหนึ่งในงานของผมหลังๆเนี่ยถ้าใครพบเห็นงานของผมก็จะถามหาไอ้ตัวเซรามิกสีขาวที่เป็นตุ๊กตาผู้หญิงตัวนี้ มันถูกดำเนินเรื่องมาเนี่ยก็หลายนิทรรศการ เรื่องราวการพูดถึงความรักเนี่ยมันมีหลายหลายเรื่องราวที่ผมอยากจะเล่า แต่เรื่องหลักๆที่เป็นไฮไลท์ในช่วงเวลาของการเขียนรูปเนี่ยมันจะเป็นช่วงเวลาหนึ่งที่ผมเรียกว่าเป็นการเดินทางตามหาความรัก เป็นเรื่องส่วนตัว แต่ผมเชื่อว่าทุกๆ คนสามารถอินกับมันได้ เพราะเราทุกคนก็น่าจะเดินทางตามหามันอยู่นะสุดแท้ว่าจะเจอแค่ไหนเมื่อไหร่ การเดินทางตามหาความรักของผมเนี่ยมันจำเป็นต้องเล่าเรื่อง มันเป็นภาพเล่าเรื่อง ถ้าเราพูดถึงการเดินทางโดยที่ไม่มีสื่ออะไรเลย มันดูกว้างๆและเป็นนามธรรมเกินไป ผมก็เลยต้องเลือกใช้สื่อ สื่อที่ผมเลือกก็จะเป็นสื่อที่เข้าใจง่ายๆ เป็น common sense ของคนทั่วๆไป เพราะฉะนั้นก็จะเห็นภาพรถชนิดต่างๆ รถมันหมายถึงการเดินทางอยู่แล้ว รถวินเทจก็ให้ความรู้สึกย้อนอดีตนิดนึง เพราะว่าเรื่องราวที่ผ่านมาของผมเนี่ย ก็ผ่านมาแล้วบ้างในบางส่วน แล้วพอมันมีรถเนี่ย มันก็เริ่มมีพาหนะในการเดินทางประเภทอื่น เช่น มีเครื่องบิน บางภาพอาจจะมีมอเตอร์ไซค์อยู่บ้างแอบแอบซ่อนๆอยู่ ซึ่งในความหมายก็คือถ้าเป็นรถมันเดินทางมันก็อยู่ในระนาบข้างล่าง นะคะเห็นวิวรอบข้าง แต่ถ้าเป็นเครื่องบินก็หมายถึงว่าเราเดินทางเร็วหน่อยและอยู่ในมุมสูงมองลงมา มันจะมีองค์ประกอบมากมายในงานช่วงแรกๆนะครับ จะพบว่ามันมีตัวละครที่คุ้นๆตาอยู่อาจจะเป็นตุ๊กตาของดิสนีย์พวกมิกกี้เมาส์หรือสโนไวท์หรือโดนัลด์ดักหรืออะไรต่างๆ เพราะว่าในช่วงนั้นน่ะสภาพความรู้สึกของคนเขียนรูปเนี่ย ก็แย่เต็มทน แต่ว่าไอการที่มันต้องมาตอกย้ำตัวเองเขียนรูปในเรื่องพวกนี้อีกเนี่ยมันก็เหมือนเราต้องการกำลังใจ ในฐานะศิลปินเนี่ยผมไม่รู้ว่าการเดินทางตามหาความรักของผมเนี่ยมันจะไปสิ้นสุดตรงไหนแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่อยากจะได้เป็นกำลังใจก็คือว่าพวกตุ๊กตาดิสนีย์เนี่ยเป็นตุ๊กตาที่เรามีความทรงจำกับมันตั้งแต่เด็กๆแล้วตุ๊กตาพวกนี้เนี่ยตามเรื่องราวที่เราได้ทราบมาเขาจะจบแบบ happy ending เสมอ เราจะมีความสุขทุกๆครั้งที่ได้รับรู้เรื่องราวต่างๆของตุ๊กตาเหล่านี้ ผมพาตุ๊กตาดิสนีย์ต่างๆเหล่านี้เข้ามาอยู่ในงานด้วยจุดประสงค์ว่าอยากจะให้ความโชคดีของเขาเนี่ยมาเผื่อแผ่ มาเป็นส่วนหนึ่งในงานเพื่ออยากจะให้เรื่องราวของตัวเองเนี่ยจบแบบ happy ending แบบที่เรารับรู้ในเทพนิยายอะไรพวกนี้บ้างช่วงหนึ่งของงานเนี่ยก็จะปรากฏสื่อต่างๆเหล่านี้นะครับแล้วการเดินทางของผมก็จะเดินหน้าต่อมาเป็นระยะระยะระยะ จนมาถึงช่วงไคลแม็กซ์ของงานเนี่ยนะครับผมกำหนดตัวเรื่องว่าการเดินทางของผมได้มาถึงจุดจุดหนึ่งซึ่งเป็นจุดที่หลายๆคนก็ยังวนเวียนอยู่กับมัน นั่นคือ The Circle of Love เป็นวงเวียนแห่งความรักในช่วงเวลานี้มันก็จะมีสัญลักษณ์เป็นรูปรถ กำลังเดินทางอยู่มีลักษณะวนเหมือนอยู่ในวงเวียนถ้ามีวงเวียนมันก็ต้องมีสี่แยกมันจะมีแยกต่างๆเหมือนจะวิ่งเข้ามาหาวงเวียนและ ทิศทางของรถเนี่ยมันจะเหมือนกับหมุนไปในทิศทางเดียวกันหมุนวนไปแบบไม่มีที่สิ้นสุดเหมือนใครก็ตามที่เข้าไปอยู่ในวังวนแห่งความรักแล้วหาทางออกไม่ได้ก็จะอยู่ในลักษณะอย่างที่ผมพยายามจะอธิบาย ไอ้เรื่อง Circle of Love เป็นมองเป็นภาพแบบนี้ กึ่งกลางของไอ้วงเวียนอันนี้นะครับมันก็จะมีสัญลักษณ์นะครับ สัญลักษณ์ของมันเนี่ย บางภาพจะใช้เป็นม้าหมุนเป็นคารูเซลซึ่งก็เป็นผมเชื่อว่าในวัยเด็กๆของพวกเราก็คงจะมีอดีตกับการนั่งม้าหมุนมันเป็นความสุขประเภทที่ว่าเรา ความสุขที่มันเคลื่อนตัวไปรอบๆจากจุดจุดหนึ่งไปจุดจุดหนึ่งในคารูเซลบางชิ้นมันมีเสียงเพลงอยู่ก็เหมือนกับว่าเสียงเพลงอันนั้นน่ะปรากฏอยู่ในภาพเขียนนะครับแล้วก็ดึงดูดให้ใครก็ตามที่พยายามอยากจะมีความรักเข้ามาสู่ในวังวนตรงนี้ดำเนินต่อไปเหมือนกับไม่มีวันสิ้นสุด แต่บางครั้งเนี่ยตรงจุดศูนย์กลางของภาพวงเวียนเนี่ยก็มีสัญลักษณ์เป็นชิงช้าแทน ชิงช้าในความคิดของผมก็คือสัญลักษณ์ของความสุขในลักษณะที่มันเหมือนกับมันอยู่ในระดับจุดต่ำสุดแล้วก็ขึ้น แล้วก็ลงแล้วก็วนไปวนมาเหมือนชีวิตคนเราก็คงไม่ได้พบกับความสุขอยู่ตลอดเวลามันจะต้องมีช่วงเวลาที่เราดาวลงมาบ้างแต่ก็ไม่มีใครอยู่กับช่วงเวลาที่ตกต่ำจนไม่มีวันที่มันจะขึ้นไปอยู่จุดสูงจุดแห่งความสุขอะไรพวกนี้มันเป็นภาพเขียนที่ดูสวยๆง่ายๆแต่ว่า ในความคิดของผมพยายามแทรกเรื่องราวบางอย่างที่เป็นสาระลึกๆเข้าไปในนั้นอยู่ เรื่องราวของ The Circle of Love เนี่ยมันดำเนินมาระยะหนึ่ง ช่วงหลังๆเนี่ยตัวละครดิสนีย์เริ่มออกไปจากผลงานละ เพราะว่าผมคิดว่าผมเข้มแข็งพอที่จะดำเนินไปโดยไม่ต้องพึ่งพาตุ๊กตาเหล่านี้ แต่ว่ามันอาจจะมีตุ๊กตาตัวอื่นที่ผมไม่รู้จักเลย ในทางศิลปะเนี่ยผมเก็บข้อมูลหาตัว prop พวกนี้มาก ไปเจอตุ๊กตาแปลกๆใหม่ๆ ผมก็เชิญเขาเข้ามาอยู่ในเฟรม ร่วมเดินทางไปกับผมแทน เพราะว่าไอ้ความไม่รู้จัก กันเลย บางทีก็ดีเหมือนกันนะเป็นการเดินทางโดยไม่มีบทสนทนาแบบเงียบๆเดินทางไปด้วยกัน พอถึงจุดจุดหนึ่งของ The Circle of Love เนี่ยผมก็เริ่มคลี่คลายมัน ในลักษณะที่ว่าเหมือนกับว่าคนบางคนที่เข้ามาอยู่ ในวงเวียนแห่งความรักอันนี้แล้วเริ่มรู้สึกตัว เริ่มรู้สึกตัวว่ามันไม่ใช่ หรืออยากจะขยับขยาย ทิศทางของรถที่อยู่ในวงเวียนในภาพเขียนของผมเริ่มมีความสเปะสปะ เริ่มคันนี้เริ่มจะเฉหัวรถออกจากวงเวียน หรือคันใหม่ไม่เอาแล้วไม่เข้ามันจะมีความสเปะสปะอยู่ในวงเวียนอยู่ ก็เป็นสัญลักษณ์แสดงถึงความไม่แน่นอน ความจริงผมก็อยากจะจบเรื่องราวตรงนี้เหมือนกัน แต่ว่าด้วยความที่มันก็ยังมีอะไรค้างคาอยู่ในหัวอยู่นะครับ มันก็เลยจบไม่ลง ผมก็เลยต้องคิดฉากจบฉากใหม่ขึ้นมา ซึ่งเพิ่งจะดำเนินมาถึงก่อนหน้านี้สักไม่นานนะครับ ก็เป็นการคิดถึง วัฏฏะของคนเรา การเดินทางเนี่ย มาถึงปลายทางตรงที่ว่า ตัวละครผู้หญิงที่ดำเนินเรื่องมาตั้งแต่ช่วงเวลาแรกๆเนี่ย เดินทางมาเรียกว่า เดินทางจนเหนื่อย เดินทางค้นหาความรักไปเจอช่วงเวลาที่สำคัญจนท้ายที่สุดเขาก็กลับมาพบตัวเขาเอง ในอดีตที่กำลังตามหาความรักอยู่ในช่วงเวลานั้น เพราะฉะนั้นงานของผมในช่วงเวลานี้มันจะมีลักษณะมีตัวละครตุ๊กตาสีขาวเนี่ย2ตัว เหมือนเป็น reflect มองซึ่งกันและกัน หรือในบางภาพก็เห็นตุ๊กตาที่แบบมีปฏิสัมพันธ์กันเหมือนกับไม่มีปฏิสัมพันธ์ คือไปอยู่ในช่วงเวลาเดียวกัน เหมือนการเดินทางอันยาวนานกลับย้อนไปเจออดีตที่ตัวเองได้เริ่มต้นค้นหาความรักอยู่ครับผม